สวัสดีครับ ก็ ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 11 นาทีนะครับของวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ EPL พรีเมียร์ลีกอังกฤษ จบไป 3 คู่นะครับขณะรายงานนี้จะเหลืออีก 1 คู่นะครับเป็นคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งระหว่างสเปอร์และนิวคาสเซิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะครับมีอันดับเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ก็คู่แรกนะครับของวันนี้นะครับ ก็ลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ตามฟอร์มครับลูตันทาวน์แพ้ไป1-0นะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นฟูแล่มต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็คู่นี้แปลกๆนิดนึงแต่ว่าฟูแล่มเนี่ย แผนการเล่นเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วครับสุดยอดมาแล้ว สุดยอด ก็ถล่มเวสต์แฮมไปเฉยๆเลย5-0นะครับ แล้วก็คู่ที่จบไปอีกหนึ่งคู่เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ก็สำหรับแอดไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับ ดูมุมไหนก็เชลซีไม่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้ครับ ถึงแม้ว่าปอเชตติโน่เนี่ยจะมีสถิติ ที่ดีในการคุมทีมไหนก็ช่างนี้มาเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยไม่เคยแพ้ครับตลอด10 ปี 10 ปีผ่าน แต่ว่าวันนี้แพ้เอเวอร์ตันไป2-0นะครับผม ก็ ทำให้อันดับ ลูดมหาราชน้อยหนึ่งครับเชลซีเนี่ยอยู่ไปอันดับที่12นะครับ จากอันดับที่11หล่นลงมา1อันดับนะครับ ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยเก็บเพิ่มมาได้3คะแนนนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอลุ้นคู่ดึกสเปอร์กับนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้แอดเชียร์สเปอร์นะครับเชียร์ให้สเปอร์แพ้ มีความฝังใจอยู่กับสเปอร์อยู่ ก็อยากให้นิวคาสเซิลชนะนะครับอยากให้นิวคาสเซิลถ้านิวคาสเซิลชนะเนี่ยจะวิ่งเหนืออันดับ แมนยูมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าลูกได้เสียหรือว่าแต้มจะดีกว่าทันทีมาดูอันดับคะแนนนะครับ ล่าสุดเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับ นำอย่างเป็นทางการเลยครับแข่ง16ชนะ11เสมอ4แพ้1 37แต้มนะครับผม อันดับที่2อาร์เซนอลนะครับแข่ง16ชนะ11เสมอ3แพ้2นะครับ36คะแนน อันดับ3นะครับแอสตันวิลล่าแข่ง16ชนะ11เสมอ2แพ้3 35คะแนน อันดับที่4ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง16ชนะ10เสมอ3แพ้3 33คะแนน ตามด้วยสเปอร์นะครับแข่ง15นะครับนี่รอแข่งคู่ดึก ชนะ8เสมอ3แพ้4มี27คะแนนถ้าหากว่าชนะวันนี้ก็ ยังทำอันดับไม่เปลี่ยนแปลงครับก็ยังอยู่ที่5อยู่นะครับ อันดับที่6นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีศาจแดงอยู่ลำดับที่6แข่ง16ชนะ9แพ้7นะครับ27คะแนนนะครับ และอันดับที่ 7 นะครับนิวคาสเซิลหากชนะได้นะครับหากชนะหรือมีแต้มได้กับสเปอร์นะฮะ ก็จะทำให้แซงแมนยูขึ้นไปนะครับตอนนี้แข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 5 มี 26 คะแนนนะครับ ก็มีแต้มต่ำกว่าแมนยู 1 คะแนนนะครับ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับรอลุ้นรอเชียร์มาดูอันดับตารางกลางๆกันนะครับ ล่าสุดเชลซีนะครับหล่นมา 1 อันดับนะครับ คือแพ้เอเวอร์ตันไปตะกี้นะครับแข่ง 16 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 7 มีอยู่ 19 คะแนนลำดับที่ 12 นะครับอยู่ลำดับที่ 12 ก็ลดหลั่งกันลงมานะครับมาดู 3 ลำดับสุดท้ายที่หนีโซนตกชั้นอยู่ เอเวอร์ตันนะครับถูกตัดไป 10 แต้มนะครับอยู่ลำดับที่ 17 นะครับ เหนือโซนตกชั้นมา4 คะแนนนะครับ ก็ แอดทำไฮไลท์ดอกจันไว้นะครับก็คือโดนตัดไป 10 แต้มก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เราทราบกัน แข่ง 16 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 7 นะครับ มีอยู่ 13 คะแนนนะครับ เพราะว่าถูกตัดไป 10 คะแนนถ้าหากว่า ไม่ถูกตัด นู่นแล้วฮะจะอยู่เหนือฟูลแลมไปนะฮะอยู่ลำดับที่ 10 เลยครับถูกตัดไป 10 แต้มก็จะอยู่ที่ลำดับที่ 17 นะครับ ลำดับที่ 18 19 และ 20 เป็นลูตันทาวน์เบอร์ลี่และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ ลูตันทาวน์เนี่ยมี 9 แต้มเบอร์ลี่มี 8 แต้มแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 8 แต้มนะครับผมครับถ้ายังไงก็มารอลุ้นรอเชียร์กันคู่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวแอดจะเอาไว้รายงานวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคู่สเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ